แต่คนที่นี่เขาเรียกว่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทย อีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้คุณตาก็พามาชม ต้นไม้มงคลอีกต้นหนึ่ง ที่มีชื่อว่า กวนอิม นี่เห็นบอกท่านผู้ชม กวนอิมเนี่ยก็มีสองสายพันธุ์ มีกวนอิมธรรมดากับกวนอิมด่างนี่ เป็นด่างเป็นสีขาวงามท่านผู้ชมเอ้ย ต้นกวนอิมด่างต้นนี้ประการแรกคุณสมบัติของเขาก็คือเป็นต้นไม้มงคล เพราะมีชื่อคำว่ากวนอิมนะ เพราะกวนอิมเป็นชื่อของเทพ กวนอิม ปลูกไว้ที่ไหนก็จะปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองคนที่อยู่ในบ้านนั้น อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ประการที่สอง ต้นกวนอิมเป็นต้นไม้ประดับสวยงาม บ้านพักโฮมสเตย์โรงแรมบ้านสวนรีสอร์ท มักสิเอาต้นนี่นะกวนอิมนี่ไปปลูกโดยเฉพาะกวนอิมด่าง สวยงามนะ แล้วยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วย คนจัดสวนย่อม เวลาที่ลูกค้า เวลาที่ประชาชนหรือมันอย่างไปใช้บริการบริเวณสวนหย่อมเนี่ยสิมีต้นไม้งามๆปลูกอยู่เพื่อคลายออกซิเจนออกมาให้บรรยากาศแถวนั้นสดชื่น และกวนอิมด่างก็เป็นหนึ่งในสวนนั้นด้วยนะนักจัดสวนที่มี ความคิดดีๆนี่มีทั้งความสวยงามมีทั้งฟอกอากาศมีทั้งความเป็นมงคลด้วยนะอยู่ในตัวเดียวกันเห็นบ่ เพราะฉะนั้นแล้วต้นกวนอิมด่างนี่ก็จะเป็นหนึ่งใน สวน หย่อม และในโรงเรียน สวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนคุณครูก็สิเอาต้น กวนอิมด่างอันนี้เข้าไปไว้อยู่ใน พฤกษศาสตร์ของโรงเรียนก็จะบอกลูกๆนักเรียนว่าเอาละลูกๆนักเรียน ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสี ต้นกวนอิมด่างเอ้า ที่บ้านใครมีบ้างยกมือขึ้นสิ <laughs> เด็กชายวิถีไทยยกมือขึ้นปั๊บ มีครับที่บ้านคุณตาปลูกไว้อยู่ครับเพิ่นว่ามีเบิดเพิ่นน่ะ สมพอคุณตาวิถีไทยเพิ่นจึงได้ต้นไม้มงคลสืบทอดมาจากคุณตาคุณยายเพิ่นนี้เองนะ เข้าไปถึงรั้วมหาลัย นิสิตนักศึกษาได้รับมอบหมายเอกพฤกษศาสตร์พวกเธอไปหาดูสิ สืบค้นดู ต้นกวนอิมด่างนี่แท้จริงแล้วมีประวัติความเป็นมาของ เขานะมาจากประเทศไหนนะ มาถิ่นกำเนิดมาจากทวีปอะไร แล้วกี่ประเภทกี่ชนิดกวนอิม และมีด่างนี้กี่สายพันธุ์กี่สีเอามา present หน้าห้อง ใครที่ได้ข้อมูลละเอียดถูกต้อง ก็จะให้คะแนน A B C ตามความเหมาะสม หรือเอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกก็ได้นะยังได้
ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆ ที่เอาต้นกวนอิมด่างมาฝากยายมันสวยมากยายก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะเอาอะไรนะ ทำคอนเทนต์ลง YouTube ก็ได้ต้นกวนอิมด่างนี่แหละมันสวยน่ารัก ขอบน้ำใจจริงๆ
ว่าสันคุณยายวิถีไทยก็ดี <laughs> เอาไปฝากเพื่อนๆในโอกาสวันเกิด Happy Birthday หรือขึ้นบ้านใหม่ก็ยังได้นะต้นกวนอิมด่างนี่สวยเป็นมงคลด้วย เอาละสำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับกะขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นกะขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลกะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัย จากโควิด -19 และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ กวนอิมด่างไม้มงคลไม้ประดับสวยงามไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ เป็นของฝากของที่ระลึกครับ ท่านผู้ชม